ฮัลโหล กลับมาเจอกันใน EP ที่ 3 นะคะ สำหรับ EP ที่ 2 ปอก็ได้อ่านคอมเมนต์แล้วนะคะ เจอคอมเมนต์หนึ่งน่าสนใจ สอบถามเรื่องความเร็วสูงสุดนะคะ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งเรื่องแบตเตอรี่ขอติดไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่องความเร็วสูงสุดกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นจากในม.บุรพานะคะ ม.มหาวิทยาลัยที่ ลูกระนาดเยอะที่สุดในประเทศไทยนะคะ <laughs> ลูกระนาดว่าเยอะสุดแล้วก็ อาจจะน้อยกว่าวงเวียนนะคะ ระหว่างลูกระนาดกับวงเวียนก็ยังไม่เคยนับนะว่า อะไรเยอะกว่ากัน เริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ ที่ซอยสดใสนะ สังเกตทางซ้ายนะคะ ปอทำความเร็ว ของระยะทางผ่าน Google Drive ไว้นะคะ ก็ทำแบบง่ายๆเนาะ เพราะว่าจะใช้แอปพลิเคชันที่ทุกคนก็สามารถวัดความเร็วของ รถได้นะคะ เข้าซอยสดใสมาแล้ว สภาพการจราจรวันนี้ก็ ไม่ถือว่าแน่นมากนะ เพราะว่ายังเป็นช่วงเย็นอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ 4:40 อันนี้มุ่งหน้าไป ตลาดหนองมนนะคะ รถยังไม่เยอะมาก แดดก็ยังไม่แรงมากนะคะ เส้นนี้ก็ใช้เป็นประจำเกือบทุกวันนะคะ นอกจากวันไหนที่งานเยอะจริงๆ ก็ไม่ได้ออกมาล่อนนะคะ ขับไปได้สักพักหนึ่งรู้สึกว่า ยางจะอ่อนนะ พี่พิทักษ์ก็เลยแวะเติมยางก่อนนะคะ ปกติแล้วก็จะเติมเอง แต่ว่าวันนี้พี่พิทักษ์กลัวสมรรถภาพไม่เต็มที่นะคะ ก็เติมให้เรียบร้อยก่อนไปถึงตลาด คุณพี่เจ้าของร้านใจดีมากนะคะ เข้าใจว่าจะมีค่าใช้จ่าย แต่ว่า คุณพี่ บริการให้ฟรีนะคะ ใจดีมากเลย เลยร้านหมูกระทะมานิดนึงนะคะ เป็นร้านนี้นะ ป้ายสีเหลือง ใครอยู่บริเวณนี้ก็เรียนเชิญใช้บริการนะคะ เจ้าของใจดีมาก เสร็จจากตรงเติมลมนะคะ ตอนแรกทำคลิปไว้ถ่ายตรงตลาดนะคะ แต่ปรากฏว่าเผลอลบไปนะคะ ก็มาต่อกันที่ชายหาดเลยนะ วันนี้คนก็ยังถือว่าไม่เยอะมากนะคะ อ๋อ ไม่ได้แจ้งวันเสาร์ที่ 6 นะคะ เสาร์ที่ 6 มีนา 2564 นะคะ ยังไม่เปิดชายหาดนะคะ แต่ว่าก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการได้แล้ว ฝั่งขวาเนี่ยที่เป็นริมชายหาดยังไม่เปิดให้นั่งอย่างเป็นทางการนะคะ เพราะว่ามีการ ปรับปรุงทัศนียภาพนะคะ แต่ฝั่งซ้ายร้านอาหารก็เปิดบริการแล้วนะคะ เรียนเชิญนักท่องเที่ยวทุกคนได้เลย วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะ ถือว่าแรงเนี่ย น้ำลงแต่ลมแรงนะคะ สภาพการจราจรก็ประมาณนี้นะคะ แต่ข้อดีอย่างหนึ่งของ จักรยานไฟฟ้าเราก็จะชิด ซ้ายไปในเลนที่มอไซค์กับจักรยาน ใช้ได้นะคะ มันก็จะซอกแซกหน่อย เพราะนั้นเราก็ไม่ติดเหมือนรถยนต์เนาะ วันนี้ก็ถือว่าคนคึกคักพอสมควรนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้ก็ 5 โมงครึ่ง ยังไม่พามไทม์มากนะคะ ก็จะเป็นช่วงประมาณ ทุ่มหนึ่งนะคะ คนก็จะเริ่มเยอะแล้ว อันนี้ก็คาดหวังว่าจะทันพระอาทิตย์ตกนะ เดี๋ยวมุ่งหน้าไปตรงสะพานปลากันนะคะ นี่ก็เกือบถึงสะพานปลาแล้วนะคะ ปอตัด การวัดความเร็วออกนะคะ โดยสรุปก็พื้นที่จาก ในม.บุรพาไป ตลาดหนองมนนะคะ ความเร็วสูงสุดก็อยู่ไม่เกิน 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ส่วนเส้นทางที่ออกจากม.บุรพามุ่งหน้ามาชายหาดบางแสนนะคะ แล้วก็ปลายทางไปที่ สะพานปลานะคะ ความเร็วสูงสุด ที่บันทึกได้เนี่ย สูงสุดไม่เกิน 23 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ นะคะ ในระดับที่เป็น จักรยานไฟฟ้า ก็จะไม่ได้เป็นความเร็วชนิดที่ ใช้เป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ แต่ว่าก็ใช้งานได้ปกติ รถซื้อแกงนะคะ คอนเซปต์นี้ ก็เดี๋ยวต้องพัก ทานข้าวเย็นกันแล้วนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ ริมชายหาดบางแสนแดดไม่แรงมากนะคะ ก็ถือว่าบรรยากาศดี เรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะคะ อาจจะยังไม่เปิดเต็มทุกร้านนะคะ เพราะว่าบริเวณริมชายหาดเนี่ยยังไม่เปิดให้บริการ แต่ว่า ร้านอีกฝั่งหนึ่งก็เปิดบริการแล้วนะคะ สำหรับ ท่านที่มีคำถามนะคะ เรียนเชิญไว้ในคอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะคะ ปอก็จะทยอยตอบนะคะ แต่ว่าอยากตอบเป็นคลิปให้ดูกันนะคะ ก็จะได้เห็นการใช้งานจริง ด้วยนะคะ ว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยใช้งานในชีวิตประจำวันจริง เป็นอย่างไรนะคะ มีอีกหลายคำถามที่คอมเมนต์ไว้น่าสนใจนะคะ ก็กำลังทำคลิป อยู่แล้วก็ทยอยตัด นำมาให้ชมกันนะคะ มีคำถามตรงไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ วันนี้ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศพระอาทิตย์ตกแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ